ครบ้างนู่นนี่นั่นนะเขาเตรียมตัวแล้ว เขาไม่ใช่แค่ว่าไปฟ้องเบียร์ฟ้องเบียร์เขาหมายถึงว่าใครอยู่ในขบวนการทั้งหมด อย่างเนี้ย เขาเตรียมหลักฐานไว้แล้วเขาเก็บหลักฐานเอ้า ให้1 นาทีได้1 นาทีนะ1 นาที นะ1 นาทีโยมเอาไปลงคลิปนะคุณที่ลงเดี๋ยวจะได้เห็น เนี่ยสาพูดได้แล้วนะแต่ลงคลิปนะเนี่ย นะไปลงคลิปไปลงคลิปเป้าหมายเป้าหมาย ปาราชิกฟ้าฟ้องปาราชิกแปลมาที่นี่เอามาก่อนเลยจะไปฟ้องเอามาไหม กูฟ้องเลยเอาพระปาราชิกลองดูไหมน่ะเอามาก่อน แปลใครมาได้ใครว่าพระฟ้องโยมแล้วปาราชิกแปลมาเลย เดี๋ยวให้1 ล้านเอาลงคลิป เอาลงแล้วเตรียมตัวอาจจะพูดแล้วจะพูดนะเตรียมตัวดูดคลิป ถ้าพระฟ้องโยม แล้วปาราชิกเนี่ยฟังสื่อให้อาจารย์สันติฐานิสโรดูให้1 ล้านบาท ดูดคลิปไปดูดคลิปไป ให้1 ล้านบาท นี่เลยโอ้โหดีมากเลยเนี่ยเขาส่งอันนี้มาเอาแคปด้วยแคปไว้ด้วยแคปให้อาจารย์ด้วยคนที่พูดมาแคปไปเลย แคปไว้ แคปยังโอเคแคปแล้วนะแคปเลยเดี๋ยวเอาไปยืนยันว่าโยมพูดแบบนี้นะแคปไว้แคปให้อาจารย์ดี นะแคปไว้นะอ้าว เต็มตัวเต็มตัว อ้าว1 ล้านบาทนะใครสามารถไปเอาหนังสือพระไตรปิฎกพระวินัยของพระพุทธเจ้า นะอันนี้เรื่องพระวินัยนะไม่ใช่เรื่องกฎหมายอีกเรื่องกฎหมายอนุญาตอยู่แล้ว ถ้าบอกว่าพระฟ้องโยมและปาราชิกบางส่วนเปิดให้1 ล้านบาท ไม่ล้อเล่นโอ้ล้อเล่นยังไงเราตัวตนมี ไม่ใช่อวตาร ไม่ใช่ลอยๆไม่ใช่อะไรโปรไฟล์ทิป ตัวตนมีไปดูในโปรไฟล์เจอ เขารู้หมดแล้วอยู่ที่ไหนเขารู้ทั่วบ้านทั่วเมือง ให้1 ล้านเลยนะถ้าพระไปฟ้องโยมและปาราชิกเก็บเอามาดู จริง อ้าวดูไปลงคลิปพรุ่งนี้เช้าลงคลิปตาคอยดูจะรอดูอยู่ อ้าวรอดู โหเลยมา2 นาทีแล้วกูไปมาเอาแล้วพอแล้วมั้งเหลือมา2 นาทีแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าลองมาดูเขาบอกถ้าปาราชิกก็ไปเอามาดู ไม่รู้ว่าจะเอาจริงๆนี่เราคุยกันนะไม่ได้ว่าอะไรคุยกันนะโยมเนี่ยว่าแหม500,000ก็มีคำตอบที่ไหนนะเนี่ย500,000ยังไม่จ่ายค่าเนี่ยไหนก็มีใครตอบเอามาที่ เอามาตอบที่ เอามาเนี่ยตรงไหนไปเนี่ยไปตรงไหนเลยแล้วให้เขาถ่ายเลยว่าเนี่ยอันเนี้ยคำตอบเนี่ย500,000เนี่ย นะไม่มีใครตอบเลย ไหนอะเอามาตอบนี่เอาหนังสือมาเปิดที่มันจะพูดลอยๆใครพูดได้หมดนั่นเนี่ยพูดลอยอาจารย์ก็พูดได้ อาจารย์พูดได้โอ้โหแต่ก่อนนี้นะอาจารย์มีเงินเป็นหมื่นล้าน เนี่ยแต่ก่อนเป็นโอ้โหยิ่งใหญ่มากในโลกเนี่ย แล้วก็ว่าไปมันพูดได้หมดอะใครก็พูดได้ ใช่ไหม โน่นนี่นั่นพูดได้หมด เอาเพราะนั้นไม่ได้ต้องสื่อมานะต้องสื่อมา ราศีธนูหลวงพี่จัดไปเลย <laughs> นี่เป็นมหาเถระแล้วมหาเถระแล้วนะลงมาเนี่ยก็ถือว่าโอ้โหเหนื่อยมากชั่วโมงนึงเนี่ยโอ้นะอ้าวเตรียมตัวดูดคลิปไปลง ดูดคลิปไปลงนะพระฟ้องโยมถ้า พระวินัยถ้าปาราชิกให้1 ล้านบาทเอาหนังสือมาเปิด1 ล้านบาทนะลงคลิปเลยลงคลิปพรุ่งนี้จะคอยดูนะอะไรอีกต่อไป เอาต่อไปนะแทนไทยจะหมดเวลาแทนไทยบอกเราสนุกเลย พรุ่งนี้ 2 ทุ่มแทนไทยปลื้มสุขปลื้มสุขแต่พรุ่งนี้เจอกันใหม่ <coughs> ไม่ได้รวยลูกศิษย์เยอะ ลูกศิษย์หลายๆคนเนี่ยเขารู้ว่าอาจารย์ทำอะไรมีเหตุมีผลทำอะไรแล้วเนี่ยเขารู้ว่าอาจารย์ทำอะไร เพราะอาจารย์ไม่ใช่คนเลอะเทอะเกเรมั่วซั่วเปื้อนพูดเพ้อเจ้ออะไรไม่มีอาจารย์พูดมีเหตุมีผลมีหลักมีการ ตามหลักวิชาการพระไตรปิฎก ลูกศิษย์ถึงเข้าใจว่าอาจารย์ทำอะไรแล้วก็ดูคลิปอยู่ตลอดทุกวัน <laughs> เอา อันนี้ท่านเจ้าคุณเรียกเด็กเมื่อวันศุกร์ค่ะโอ้ใช่ใช่โอ้แต่เจ้าคุณแต่คุณพิพิธเนี่ยท่านสุดยอดอยู่แล้วชอบท่านชอบท่านถูกต้อง นะมันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะไม่ควรนี่ นะเอาโหเลยมา 3-4 นาทีแล้วเอาละพอละพอละเดี๋ยวพูดกันยาวแค่นี้ก็ได้คลิปไปลง YouTube แล้วพรุ่งนี้เอาลงนะพรุ่งนี้ลงอาจารย์จะคอยดู นะ ใน ก็เอามาดูนะโยมโยมเนี่ยอ่านชื่อเนี่ยนะโยมนะอาจจะหวังดีความมุ่งมั่นนะสู่ความสำเร็จนะก็เอามาดูนะต้องศึกษาให้เข้าใจจริงอย่างแก่นแท้นะอันนี้เอามาดูนะเอามาดูแล้วกัน <coughs> อาจารย์ที่พูดเนี่ยอาจารย์ก็ศึกษามาอาจจะศึกษาผิดก็ได้ถ้า <coughs> เพราะนั้นอนาคามีไม่กลับ โสดาบันกลับมา7 ชาติแล้วแต่จะกลับอาจจะกลับมาไม่ต้องครบ7 ชาติก็ได้โสดาบัน สกทามี
โสดาบันมาอีก7 ชาติ
สกทามีนึกว่าชาติเดียวหรือไงเนี่ยสกานะแต่จำไม่ผิดตัวเลขชาติหนึ่งหรือ3 ชาติอะไรประมาณเนี้ยสกทาคามีบางทีก็มาก็บ้างไม่มีไม่มาบ้างก็มี นะ เนี่ยเพราะนั้นก็ โสดาบันมีเมียได้ไหมครับโสดาบันมีได้ คุณมินิคุณมิลิน มิลินนะ 1,000 ปีนะเอาโสดาบันมีเมียได้มีเมียมีครอบครัวได้นะ โสดาบันนะ ฌานที่สี่ศรัทธาพระธีรวัตร ฌานที่สี่จตุฌานเราจะรู้ได้ยังไงอ๋อรับรู้ได้ปฏิบัติแล้วรับรู้ได้ทำไมมีกิเลสไม่มีอกุศลกรรมนะมันละปิติสุขเหลือแต่เอกตาเนี่ยก็เรียกว่าจตุตฌานนะท่านศรัทธาพระธีรวัตรนะวรกรไม่รู้แปลว่าอะไรไม่รู้ฌานสี่มันมีตรงเนี้ยเราก็ต้องรู้ด้วยตัวเราเองเพียงแต่ตอนไหนก็อธิบายก็อธิบายได้หมด แต่ว่าอธิบายได้แต่คนที่รู้จริงคือตัวเราเรียกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิ วิญญูชนพึงรู้ได้เฉพาะตนดังนี้นะเพราะนั้นฌานสี่ก็คือละสุขปิติเอสเหลือแต่เอกตาปิติสุขละแต่ตุตฌานนะฌานสี่ก็เหลือแต่เอกคตาเอกตาจิตไงแลอยู่และเห็นอยู่นะว่ามีอะไรเกิดขึ้นในจิตนั่นเอง นะการเชื่อมจิตมีจริงไหมเชื่อมจิตมีเชื่อมได้เชื่อมได้ ก็ท้าอยู่ดีไงก็ท้าอยู่ว่าใครสามารถไปเอาหนังสือมาดูว่าเชื่อมจิตเจ้าไม่สอนเรื่องเชื่อมจิตหรือเชื่อมจิตก็ได้นะเอามาดู ท้าอยู่เนี่ยนะท้าไป เชื่อมจิตเชื่อมได้เชื่อมได้แต่ไม่บอกว่าเชื่อมยังไงแล้วก็เชื่อมไม่ได้แล้วไม่บอกด้วยว่าเชื่อมยังไงนะ มันเป็นสองการเชื่อมจิตได้ไม่ได้มันเป็นสองนัยยะเอาบันทึกลง YouTube เร็วๆ บันทึกเร็วๆ สายลับบันทึกเร็วๆเอาไปตีแผ่ต่อนะเร็วๆเชื่อมจิตเชื่อมได้แล้วก็เชื่อมไม่ได้มันมีวิธีเชื่อมได้กับเชื่อมไม่ได้อยู่คู่กัน นะมันเป็นสองนัยยะ เรามาถามอาจารย์สันติจะตอบแต่ไม่บอกว่าเชื่อมยังไงและไม่เชื่อมยังไงไม่บอกไม่บอกไม่บอกเก็บเป็นความลับ เดี๋ยวเวลาขึ้นศาลก่อนเอาเวลาขึ้นศาล แล้วจะได้รู้มีคำตอบมาขึ้นศาลเสร็จคดีนู่นนี่เสร็จแล้วปั๊บทีเนี้ยแหละ ก็จะบอกแล้วว่าเชื่อมจิตยังไงไม่เชื่อมจิตยังไงอยู่พระไตรปิฎกหน้าไหนไม่อยู่หน้าไหน เดี๋ยวจะบอกจริง เนี่ยเอาเลยดูไปดูตะคลิปไปเอาไปลง เอากัก มีอะไรจะคุยบ้างป่ะเนี่ยคุยโยมก็สนุกดีคุยเขาจะได้ไปเครียดไหมคุยเดี๋ยวมันเครียด เดี๋ยวโยมเครียด เดี๋ยวโยมก็จะเครียดเอาคำถามอยู่วัดไหนผมบอกไปเยอะแล้วอยู่สำนักบกอำเภอเมืองชลบุรีนะมาได้เลยนะ อยู่สำนักบกอำเภอเมืองชลบุรีนะมาได้เลยนะมาเที่ยวมาหาได้ นะ ไม่ได้เป็นสายใครอ๋อคุณไม่แน่ใจนะก็ป่าว่าถึงคนที่เป็นสายมีอยู่นะคุณ JLRE นะ ไม่ถึงคนที่เป็นสายไม่ได้พูดถึงคุณ LJREN นะไม่รู้ว่าแปลอะไรภาษาอังกฤษตก จิลินหรือเปล่าลูก J อะไร J ไม่เก่งกันนะเจตลินนะ ไม่เก่งนะไม่เก่งนะภาษาอังกฤษต้องบอกเลยโอ้โหตอนเรียนเนี่ยโดดเรียนมากเลยภาษาอังกฤษเนี่ยตกซ้ำชั้น แล้วก็ไม่ได้ด้วยติดลบติดลบ เพราะนั้นไม่ได้พูดถึงคุณ JLREN นะไม่ได้พูดถึงว่าคนที่เขาคอยมาจับผิด เขามาสอดส่องว่าจะฟ้องเปียเรื่องอะไร ความเคลื่อนไหวพระปีนเสาทนายธรรมราชอะไรอย่างเงี้ย เขามาหาความลับจากตรงนี้คนอื่นเนี่ยหาความลับจากเขาไม่ได้เขาเลยเข้ามาตรงนี้ไงแล้วเสร็จแล้วก็จะดูดคลิปออกไปแล้วก็ไปลง YouTube ให้คนเขาดูกัน เนี่ย นั่นแหละคือเป้าหมายนะเขาหลงเขาเรียกแผนซ้อนแผน